มากินข้าวนำกันจ้า ก็มีนี่ละกับข้าวอาหารเช้ามื้อนี้ก็ส้มตำกับปลาสลิดทอด อันนั้นคั้นส้มมะเขือเด้อค่ะ คั้นส้มมะเขือ คั้นส้มมะเขือแล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวนี่ อาหารกินกับข้าวเหนียวเด้อจ้า นี่ ก็สิมีคั้นส้มมะเขือนี่ เอามะเขือมาทุบทุบทุบ แล้วก็ล้างน้ำออก เอาเม็ดมันออก ก็อันนั้นมันเม็ดอ่อนๆ มันก็ยังเหลือไว้บ่เป็นหยัง อันเม็ดแก่ๆ เฮาก็ล้างออก แล้วก็เอามาคั้นใส่เกลือเด้อค่ะ บ่แม่นคลุกเด้ คั้นเอาเด้ มันจั่งค่อยสิเข้ากัน บ่ต้องใส่ดอกผงชูรส แต่บ่ต้องใส่ มันบ่ได้จำเป็น คั้นแล้วก็เฮาก็บีบบักนาวใส่นำจักหน่อย ให้มันออกสีส้มๆ จักหน่อยเด้อจ้า อันนี้ก็เรียกคั้นส้ม คั้นส้มมะเขือ เขือเปราะเฮานี่แหละ แล้วก็เอาไอ้มะนาวนั่นน่ะ บ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อจ้า คั้นส้มมะเขือหรือว่าก้อย อีสานเพิ่นสิเอิ้นก้อยมะเขือ กินกับน้ำพริกอีหยังก็แซ่บเด้ น้ำพริกปลาทู กินกับน้ำพริกอีหยังก็แซ่บ แซ่บทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันจะออกส้มๆ นิดนึง แต่ว่าบ่ปวดท้องเด้อ เพราะว่าเฮาล้างแล้ว ล้างสะอาดแล้วจ้า ล้างสะอาดแล้ว แล้วเฮาก็บ่ได้ดองนะ บ่ได้ดอง เฮาก็ทำสดๆ แล้วก็กินสดๆ เลย กินกับเนี่ย ตำบักหุ่งนี่เบ้อ เข้ากันคัก แซ่บ เจริญอาหารดีแท้เด้อ อันนั้นแม่นปลาสลิดทอด ปลาสลิดทอดมันก็ออกกับข้าวเหนียวก็แม่นแม่นมันอยู่ เฮาก็กินแบบนี้ล่ะ เฮาบ่ต้องกินพวกเนื้อสัตว์เนื้อหยังล่ะ มันย่อยยาก มันย่อยยาก อายุมากมายแล้วมันก็ย่อยยาก มันก็กินแบบนี้ก็คือว่า มันก็สิอันนี้นะ ระบายท้องดีนะ กอก็ล้างลำไส้เด้อ มะกอนี่มันล้างลำไส้ มันจะมีมะเขือเทศ มีอีหยังนี่ ก็โอเคนะคะ ก็รวบรวมกันเรียบร้อยแล้ว ก็สรุปว่า คือแซ่บจ้า คือแซ่บแล้วล่ะจ้า